สวัสดีค่ะ วันนี้อุ้งอิงจะมากินปลาเผากันนะคะ นี่กินปลา นี่นะคะปลาเรามาดูวัตถุดิบกันเลย อันดับที่หนึ่งปลานะคะโอ้อันนี้เป็นปลานิลนะคะ เพื่อนๆเวลาเพื่อนๆกินปลานะคะ เพื่อนๆต้องเอาไส้ออกมาก่อนเนี่ยตะไคร้ค่ะ กับกระเทียมแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็เกลือ เดี๋ยวเราเอาสองอย่างนี้มาตำรวมกันเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะเอาสองอย่างนี้เทใส่ลงไปเลย แล้วเรามาตำกันเลยนะคะเราใส่เข้าไปให้หมดถ้วยเลยนะคะอึ๊บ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 ค่ะ เรามาเอาเกลือใส่กัน ใช้มือได้เลยนะคะ
เริ่มแรกนะครับ
เป็นอย่างนี้เลย
แล้วในเครื่องเล่นทั่วไปเนี่ยมันอ่านไฟล์เป็น
แล้วก็
codec ใหม่ๆได้แล้วนะครับ
ปึ๊บ แล้วก็ถูๆไปเรื่อยๆนะคะ
เฟซบุ๊กเองก็ตามก็อ่าน codec ได้แล้ว ผมจะสอนวิธี basic ตั้งค่าที่นิยมกันเลยนะครับก็คือเลือกไปที่
นี่อุ้งอิงเอาปลาลงแล้วนะคะ ลงเตาแล้วเพื่อนๆต้องระวังมากๆเลยนะคะ มันร้อนมากเลย
ค่ะ
เดี๋ยวเราเผาเสร็จ ถ้าเราเผาเสร็จแล้วเรามาย่างมากินกันนะคะ <laughs> เอามาแงะปลากินกันเอามาแงะปลากันฮึบฮึบ
สาม
เอามากินกัน นี่เลยนะคะ อุ้ย ตกอร่อยหาชิมอีกครั้งนึงนะคะเพื่อนๆอึ๊บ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 ไม่ได้ค่ะอึ๊บนิ่มๆอุ้ยได้ละอึ๊บนี่เลยนะ อร่อยมากเลยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อุ้งอิงขอไปกินปลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย อร่อยฮึบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ